ฮัลโหลพวกเธอ วันนี้ฉันมีเวลาแค่ไม่ถึง 10 นาทีในการแต่งตัว <laughs> ก็มาดูกันว่า ฉันจะแต่งออกมาได้สวยไหม ลงพงลงพื้นไม่ต้องลง เอาครีมกันแดดอย่างเดียว นะจ๊ะ นี่ ลงครีมกันแดดอย่างเดียวค่ะ ขุมตามันดำๆอ่ะ ไม่ได้นอน เดี๋ยว กลบขุมตาดำหน่อยนึง ด้วย corrector นะจ๊ะ ยี่ห้ออะไรยังไม่ต้องรู้ เพราะวันนี้ไม่มีเวลาอธิบาย โอเค อ่ะ ลงคอนซีลเลอร์ไปก่อน ทำตามกันเลยนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีเวลาพูดพร่ำทำเพลงกันเลยทีเดียว ลงครีม blush ป้ายตาไปด้วยเลยนะคะ ไม่ต้องอะไรมากมาย ไม่มีอะไร อะไรตัวทีนี้ โอ้ แป้ง <laughs> ใช้แป้งสีเข้มนะคะ เป็นแป้งรองผสมครีมรองพื้น contour ไป เหลากรอบนุ่งกรอบหน้า ต่อไปก็ใช้เป็นแป้ง setting
ลงแก้มด้วยบัตรฝุ่นอีกรอบนะคะอ่ะไปจัดกันไปนะสวยตามมีตามเกิด <laughs> สวยแบบชนิดไม่มีเวลาก็จะพยายามที่จะสวย
ลืมอะไรรู้ปะ ลืมเหลาดั้ง โอ้ยจะสวยไม่สวยยังไงไม่ว่านะดั้งต้องได้ <laughs> ก็ใช้แป้งตัวเดิมนะคะใช้แป้งตัวเดิม วันนี้จะไม่ได้ติดขนตานะคะในเวลาไม่พอ เวลาไม่พอจะเวลาไม่พอ ขอเพียง <laughs> ได้ดั้งก็เอาแล้วเนาะ ได้ดั้งก็เอาแล้วค่ะ อ่ะไฮไลท์ค่ะ โอเคละมุนละม่อม พูดถึงอะมีเวลาน้อยมันอาจจะไม่ได้เป๊ะเหมือนกับคนที่มีเวลามานั่งทำเป็นชั่วโมงอะนะมานั่งแต่งเป็นชั่วโมงนะอันนี้ไม่ถึง10 นาที ไม่ถึง10 นาทีเราก็เอาได้เท่าที่ ทำได้เท่าที่ทำนะจ๊ะที่รักทั้งหลาย
เอาอายแชโดว์สีเข้มมากรีดเป็นอายไลเนอร์นำร่องไปก่อนนะจ๊ะก่อนที่จะใส่อายไลเนอร์ตัวแท้ตัวจริง
5 นาทีแล้ว5 นาทีแล้ว คือเรื่องของเรื่องวันนี้นะต้องไปแปลเทศนา ต้องไปแปลเทศนาค่ะที่รักทั้งหลาย ก็เลย ต้องรีบ5 นาทีแล้ว ขนตาไม่ต้องตรงต้องติดมันหรอก
ใช้อายไลเนอร์กรีดไปตามรอยที่เราใช้อายแชโดว์กรีดนำร่องไปเมื่อสักครู่นี้นะคะมันก็จะทำให้เรากรีดอายไลเนอร์ได้ง่ายขึ้นและก็เร็วขึ้นด้วยค่ะ
ต่อให้ไม่มีเวลาแค่ไหนพูดถึงนะ ตาเราก็ต้องเป๊ะป่ะ ตาสองชั้นค่ะ ดูชัดๆนะติดยังไงนะถลึงตาตัวเองขึ้น โอเค แล้วก็รีดมันลง มันก็จะเบ้วขึ้นมาหน่อยนึงพอให้ดูได้หน่อยเนาะ ไม่มีเวลาติดขนตาก็ไม่เป็นไร
ก็มาติดตาสองชั้นเอาเรามาดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะให้ชั้นตาจริงของเราอยู่ระหว่างกลางของเทปติดตาสองชั้นนะมันก็จะทำให้ชั้นตาของเราดูโตขึ้น
โอเค
นะจ๊ะ
ให้มันเบ๊วขึ้นมาหน่อยพอ วิธีเขียนคิ้วแบบ เร่งด่วน ก็ใช้ไอ้นี่แหละอายแชโดว์นี่แหละ พอ มาเก็บรายละเอียดนิดหน่อย สวย <laughs> สวย สวยแบบชนิดแบบ เอาไฟลนตูด
เก็บความเรียบร้อยของคิ้วโดยการใช้คอนซีลเลอร์ contour อีกนิดนึงนะ ให้คิ้วเรามันดูเป็นรูปเป็นร่างหน่อย เมื่อกี้เราปาดหน้าปาดหลัง มันก็จะดูไม่คมเข้ม ไม่คมชัด ก็ใช้ไอ้คอนซีลเลอร์ป้ายเข้าไป contour เข้าไปนะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อย แค่นี้ก็สวยละ
พอค่ะ ลิปสติกพอเลย รีบๆ มานี่ตกไปทั่วเลย พอ สวยละ อัดเข้าไป ให้มันติดทนนาน โอเคกาย พวกเธอ ฉันไปแล้วนะ ฉันสวยได้เท่านี้แหละวันนี้ <laughs> รับชมให้หน่อยนะ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะจ๊ะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ได้แต่หวังว่าคงจะสนุกกับการแต่งหน้ามหาฤโหดของอีฉันนะคะ โอเค พวกเธอ ฉันต้องรีบเอาลุคชัดๆ มาให้ดู เมื่อกี้อยู่ในบ้าน อาจจะไม่ได้ชัดสักเท่าไหร่ ทีนี้ออกมาสู่โลกภายนอก มันเป็นยังไง ก็โออยู่นะ การแต่งหน้าแบบจับจูด <laughs> ไม่ถึง 10 นาทีนะ ไม่ถึง 10 นาที สวยได้เท่านี้ก็โอแล้ว โอเค หวังว่าคงจะ enjoy ในการแต่งหน้าสนุกสนุกแบบมหาฤหันต์ของอีฉันนะจ๊ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ บ๊ายบาย เสร็จงานแล้วจ้าพวกเธอ โอ้ย หน้าฉันยังฉ่ำอยู่เลยอะ ให้ตายเถอะ นี่ฉันไม่ได้ใช้ครีมรองพื้นเลยนะ รีบจัด แต่งหน้าแบบลมพายุ แต่งหน้าแบบลมหัวกุด เคยเห็นบ่ แต่งหน้าแบบลมหัวกุด ฟ้าวนะ หมุนจุลุนจุลุนจุลุน โอเค เจอกัน บ๊ายบาย